สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนาวันนี้วันที่ 4 เดือน 4 ปี 68 นะครับผม งวดที่แล้วครับผมนะงวดวันที่ 2งวดวันที่ 2 เข้า006 นะ เข้า06นะครับผมนะเข้าแบบตรงๆเลย นะเป็นตัวเน้นตัวฟันนะ06ตรงๆเลยนะ3ตัวบน609 2ตัวล่าง06งวดที่แล้วให้0กับ1ฟัน0เจาะ06 09นะครับผม09ไม่มีนะ ไม่มีเนาะมีแต่06 3ตัวนะ3ตัวมี3ตัว0มาแล้ว6ก็มาแล้วนะ9ไม่มาไม่มี9 3ตัวไม่มี9เสียดาย มาตามกันต่อครับผม วันนี้เด่นนะครับ เด่นวันนี้ก็ยังจะเป็น0นี่แหละทุกคนนะ0กับ9นี่แหละ0กับ9มา ก็จะมี03 07 05 93 97แล้วก็95นะครับผมกัน04 94 02 02เนาะ92ไหม9 96ดีกว่า02แล้วก็96นะ คิดว่า6จะมา คิดว่า6จะมาอีกนะแต่ว่าคงไม่มาตัวเดิมนะ06นะไม่ได้จำนะ ตัวฟันนะครับเป็นเลข0ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับ 03 07 05แล้วก็93นะครับผม หวยลาวพัฒนาเลข2ตัวก็จบไปแล้ว0กับ9ต่อไปก็ มาดู3ตัวครับผม3ตัวงวดที่แล้วได้แค่เกือบเอง วันนี้ก็ขอให้มี0ตัวเดิม <coughs> ขอให้มี0มา037วันนี้ก็เน้นที่0นะครับผม037 035 034 075 074แล้วก็054 หวยลาวพัฒนาครับผมนะก็เรียบร้อย 0 กับ 9 ขอให้มีขอให้มาอีก ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยครับผมนะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ